ซึ่งวันหยุดแบบนี้นะคะก็ยังมีหลายหน่วยงานทำงานอย่างหนักมากเพื่อแข่งกับเวลานะคะช่วยผู้ประสบภัยความเครียดก็เริ่มมากขึ้นเพราะหลายบ้านสิ้นเนื้อประดาตัวไปเลยและเดี๋ยววันนี้มีตัวเลขที่เริ่มจะนับกันอย่างชัดเจนแล้วว่าบ้านเสียหายไปกี่หลังสัตว์กี่ตัวเทือกสวนไร่นาได้รับความเสียหายยังไงบ้างเราจะไปติดตามทั้งหมดนี้ใน
ครับ
Big Story ค่ะ
พายุผ่านพ้นไปแล้วนะครับหลายหน่วยงานได้ระดมเข้าฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยครับคุณกนกนวลอินสมภักษรมีรายงานสดเข้ามาครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะคุณสุทธิวัฒน์คุณธัญมัยคะ ขณะนี้ดิฉันอยู่ในพื้นที่บ้านแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะในค่ำคืนนี้หลายพื้นที่ของนครศรีธรรมราชนั้นยังคงตกอยู่ในความมืดเช่นเดียวกับที่นี่นะคะซึ่งขณะนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกำลังเร่งระดมเจ้าหน้าที่เพื่อให้ความช่วยเหลือค่ะวันนี้เราได้เห็นรอยยิ้มของชาวบ้านในหลายๆจุดนะคะหลังจากที่ความช่วยเหลือนั้นทยอยเดินทางลงมาในพื้นที่เพิ่มมากขึ้นค่ะโดยเฉพาะกองทัพภาคที่สี่ได้มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ทหารกว่า หกพัน นายเพื่อที่จะเร่งฟื้นฟูบริเวณหกอำเภอชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาความช่วยเหลือจากหลายฝ่ายยังคงมุ่งหน้าสู่ชาวบ้านผู้ประสบภัยในพื้นที่ตำบลแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยทหารช่างจากกองทัพภาคที่สี่นับร้อยนายค่ะได้ลงพื้นที่ร่วมกับชาวบ้านทำกิจกรรม Big Cleaning Day ล้างเก็บกวาดทำความสะอาดสถานที่ราชการวัดโรงเรียนในย่านชุมชนตำบลแหลมตะลุมพุกหลังวิกฤตพายุปาบึกนั้นผ่านพ้นไปค่ะสำหรับความเสียหายที่กินพื้นที่ชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นบริเวณกว้างนะคะทำให้กองทัพภาคที่สี่ได้จัดเตรียมกำลังพลกว่า หกพัน นาย สี่สิบห้า กองร้อยและทหารช่างอีก หกสิบ ชุดลงพื้นที่สำรวจความเสียหายและฟื้นฟูซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับชาวบ้านผู้ประสบภัยให้ครอบคลุมทั้ง หก อำเภอชายฝั่งซึ่งประกอบด้วยอำเภอปากพนังหัวไซสิชนท่าสาราขนอมและอำเภอเมืองค่ะเพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติได้อย่างเร็วที่สุดค่ะ
หน่วยฐานช่างจัดเตรียมชุดเครื่องมือช่าง ซึ่งตอนนี้เราได้มีการเตรียมมาแล้วจำนวนหกสิบกว่าชุดนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มดานหน้าไปสำรวจความเสียหายของทุกพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของแหลมตะลุมพุกซึ่งทราบว่ามีหลายหมู่บ้านที่ได้รับความเดือดร้อน เรียนยืนยันนะครับว่าทางกองทัพและทางจังหวัด เราจะดูแลพี่น้องในทุกหมู่บ้านทุกชุมชน ก็ขอให้ใจเย็นนะครับทางเจ้าที่เขาพยายามที่จะเดินเข้าไปสำรวจกองทัพและทางจังหวัดจะเร่งรัดในการดำเนินการให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติให้เร็วที่สุดครับ
บายใจนี่น้องเขาก็ได้เข้ามาช่วยบ้านผีถึงปีกันใบอกบายใจน้องเออเนี่ยที่ว่าเขาได้เข้ามาช่วยกันเขามาได้มาดูแลในหมู่บ้านเราน้องเนี่ยผีเป็นปื้มเลยแหละที่ว่าเขามาช่วยน้องขอบใจมากเลยแหละน้องขอบคุณมากมากเลยน้อง ให้ข้ามาช่วยกันแต่น้องเนี่ยชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันต่างเพศนี่น้องให้ข้ามาช่วยของเพียนมันก็ไม่มากไม่นักไม่น่าแต่ไรก็มาช่วยที่ว่าคนที่ว่าเขานักมากๆกันน้องนะ เออนั่นแหละ ดีใจมากเลยน้องเออเนี่ยผีเป็นปื้มเลยแหละ <laughs>
ขณะที่พลอากาศตรีนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญเลขาธิการแพทยสภานำทีมแพทย์อาสาจากทั่วประเทศลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือดูแลด้านสุขภาพผู้ประสบภัยซึ่งขณะนี้มีแพทย์อาสาจำนวนมากสมัครใจลงพื้นที่ซึ่งนับตั้งแต่วันที่สามมกราคมที่ผ่านมาได้ทำการตรวจรักษาผู้ประสบภัยแล้วกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย รายส่วนใหญ่มีอาการบาดเจ็บจากแผลน้ำท่วมและอุบัติเหตุและหลายคนมีภาวะเครียดโดยสิ่งที่น่าห่วงใยขณะนี้คือโรคที่มาหลังน้ำท่วมขังและวาตภัยอาทิโรคฉี่หนูซึ่งแม้จะยังไม่พบผู้ป่วยในขณะนี้แต่ต้องย้ำเตือนให้มีการเฝ้าระวังเพราะมีความเสี่ยงรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้
ขณะนี้เนี่ยเราก็ได้ส่งแพทย์เข้ามาในทีมแรกนะครับมาสองชุดนะครับเข้ามาดูแลพื้นที่แล้วก็มาดูก่อนว่ามีความต้องการอะไรบ้างโดยสังเกตว่าแพทย์อาสาของแพทยสภาเนี่ยจะมาจากทั้งโรงเรียนแพทย์เช่นจากทางศิริราชนะครับมาจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับมาจากแพทย์ทหารนะครับแล้วก็หลายๆส่วนนะครับพอเข้ามาในพื้นที่วันนี้เราก็ได้มาคุยกันว่ามีพื้นที่ไหนมีปัญหาอะไรบ้างเพื่อที่ว่าจะจัดทีมต่อเนื่องถ้าเกิดต้องการมีความต้องการระยะยาวนะ
ความเสียหายที่ครอบคลุมพื้นที่เป็นบริเวณกว้างทำให้ขณะนี้บางพื้นที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือเช่นที่บ้านทับน้ำเต้าหมู่แปดตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำกระแสน้ำป่านั้นพัดสะพานที่ใช้สัญจรเข้าออกหมู่บ้านขาดถึงสี่จุดชาวบ้านกว่าร้อยครัวเรือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกและยังไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้เป็นวันที่สามล่าสุดได้มีการลงขันเรียรายเงินจากภายในหมู่บ้านจ้างรถแมคโครทำทางเข้าออกหมู่บ้านเป็นเงิน สองหมื่น บาทโดยไม่รอการช่วยเหลือจากทางการค่ะ
ช่วยบ้านช่วยกันคุณพันโรงพันคุณห้าร้อยเลยกันคือช่วยมาให้พอได้รถเรียนไรก็ได้โอ๊กคุณปู่ย่าตายายก็ได้โอ๊กนักเรียนไรก็คือได้โอ๊กกันมาโก้นได้แบบนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมทางหน่วยงานก็ก็มาช่วยแหละแต่เขาบอกว่าคือวันนี้วันอาทิตย์
อืมอืม
ค่ะก็คือ
การรวมตังกันจ้างแม่โกเอง
ค่ะคือผม
ที่ที่ทางการแม่โก
อ่ามากกว่าสองหมื่นค่ะ
สอง สองหมื่น สองหมื่น
ค่ะสองหมื่น
คือคนชาวบ้านช่วยกันเอง
ช่วยกันค่ะช่วยกันทุกทุกทุกคนเลยที่ว่าเขาหมายเห็นนั่นนะค่ะคือคือค่ะเห็นใจกันว่าค่ะว่าคือความลำบากนะค่ะ
ค่ะคุณธัญมัยคุณสุทธิวัฒน์คะแม้ว่าบ้านแหลมตะลุมพุกแห่งนี้ที่ที่ฉันยืนอยู่ในขณะนี้นะคะจะไม่มีการสูญเสียเรื่องของชีวิตนะคะแต่ว่าร่องรอยความเสียหายจากพายุปาบึกนั้นก็ได้สร้างความเจ็บช้ำให้กับชาวบ้านที่นี่นะคะหลายคนนั้นแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวติดตามได้จากรายงานของคุณเพลินพิชชูเสนค่ะ
เงินหลักพันหลักหมื่นสำหรับบางคนนั้นอาจมีค่าน้อยนิดค่ะ แต่ว่าสำหรับบางคนนั้นมีค่ามาก โดยเฉพาะชาวบ้านผู้ประสบภัยกับพายุปาบึกในพื้นที่ของบ้านแหลมตะลุมพุกแห่งนี้ ที่ต้องเผชิญกับความสูญเสียทั้งทรัพย์สินและบ้านเรือนที่พังราบ หลายคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะผ่านพ้นชะตากรรมนี้ไปได้อย่างไร
มันไม่อยู่อ่ะ ไม่อยากให้แดง เกิน กลับมาถึงบ้านไม่อยู่หรือ มาเห็น บ้านก็ พูดไม่ออก
พันหนึ่งก็มาก หมื่นหนึ่งก็จังเลวเราวัน แต่ถ้าคนอย่างอื่นนั้นเขาไม่ได้อะไรนะ นี่เราไว้ได้ไอ้เจอได้ครับ เอาได้มารือ ตึงบ้านก็เอาได้มาร่อมเจมมาลูก เพราะมันมากัน ไม่ดีไรไม่ดีเอาไว้ได้มาร่อมมัน
กินข้าวมั่งแล้วไม่คะนี่
กินเร็ว ก็มากายลงไหม มัน พอเห็นระบาปตึง ใจมันไม่มันไม่ดีนะ กะแกนแบบนั้นแหละเม็ดเม็ดเลย เสื้อผ้ากล้องใหญ่กล้องใจอะไรเม็ดเม็ดเลยนี่
คำพูดที่พลั่งพลูออกมาจากหัวใจของยายหนูนิดและป้าสุดาจิตนาธรรม สองแม่ลูกผู้ประสบชะตากรรมจากพายุปาบึกพัดถล่มบ้านแหลมตะลุมพุก อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมา สะท้อนความรู้สึกของคนที่เหมือนหมดสิ้นแล้วทุกสิ่ง หลังทั้งคู่กลับจากศูนย์อพยพ แล้วพบว่าบ้านที่เคยอาศัย บัดนี้พังราบ ข้าวของเครื่องใช้ที่เก็บหอมรอมริบสร้างมาอย่างยากลำบากตลอดชีวิตถูกคลื่นซัดถาโถม พังเสียหายกระจัดกระจายไปคนละทิศละทาง ทั้งครอบครัวเหลือเพียงเงินติดตัวเพียงแค่ไม่กี่พันบาท
ยังรัก สามสี่พันแบบนี้
นั่นคือมา
นั่นคือมาของเรา นั่นแหละ แต่ว่ามันไม่มันมันมันมากแล้วเราบอกได้ใจใจก่อนนะลูกนะ นะ
ไม่ต่างจากลุงสมจิตและป้าจิตสุวรรณโน คู่ทุกข์คู่ยากวัย เจ็ดสิบ ปี ที่เล่าความรู้สึกในวันพายุปาบึกผ่านพ้น ว่าได้สร้างความเสียหายทั้งต่อบ้านของตัวเอง และของลูกหลานรวมเจ็ดครอบครัว ลุงบอกว่าโชคยังดีอยู่บ้าง ที่สามารถรักษาเรือและเครื่องมือหาปลา ซึ่งเป็นปากท้องสำคัญของครอบครัว และสำหรับลุงเองถือเป็นสมบัติชิ้นที่มีค่ามากที่สุด
มีค่าคือว่าบ้านเรือ สิ่งของหากินอะไรแบบนี้นะลูก คือว่าว่างเราได้สร้างเป็นจินขึ้นมามันปล้ำกันนานลูก ปล้ำกันนาน ซึ่งที่ที่อยู่ไรกับนี่ก็ไม่มีนี่มาปล่อยก็อยู่นี่
ความรุนแรงของพายุปาบึกยังได้ทิ้งร่องรอยไว้ให้เห็นทั้งจากดินทรายทะเลที่ถูกลมและคลื่นหอบพัดขึ้นมาทับปิดถนนของหมู่บ้านแหลมตะลุมพุกความสูงบางจุดเกือบเมตรจนมองไม่เห็นพื้นถนนเดิม โอ่งเก็บน้ำขนาดใหญ่สำหรับรองรับน้ำฝนที่มีให้เห็นในทุกหลังคาเรือนถูกทรายทับถมเหลือให้เห็นเพียงครึ่งเดียวบางก็ถูกกระแสน้ำและลมพัดลอยไปขวางกลางถนนและป่าชายเลนเป็นภาพที่ชาวบ้านแหลมตะลุมพุกบอกว่าไม่เคยปรากฏให้เห็นมาก่อนหลังเหตุการณ์พายุแฮเรียตเมื่อ ห้าสิบเจ็ด ปีที่แล้ว แต่ก่อนพื้นที่ที่เรายืนตรงนี้ไม่ได้สูงพันนี้
ไม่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 ต่ำ คือว่ากับน้นกับไรแบบนี้ทรายต่ำว่าน้น แต่ว่านี่น้นต่ำเออว่าทรายไปแล้ว
คือว่าตอนแรกพอเข้ามาถึงพอมาเห็นสภาพพนีปลารู้สึกผันพื้มั่ง
ง่ายว่ารู้เลยลูก
แม้อีกไม่ช้าบ้านเรือนที่พังเสียหายเหล่านี้จะได้รับการซ่อมแซมหลังเริ่มมีธารน้ำใจของคนไทยหลั่งไหลเข้าให้การช่วยเหลือ หากแต่สิ่งที่จะยังคงทิ้งไว้นานกว่าคือความรู้สึกหวาดกลัวของผู้ประสบชะตากรรมทุกคนซึ่งก็ได้แต่ภาวนาว่าธรรมชาติจะไม่ซ้ำเติมชะตากรรมอันยากลำบากให้เลวร้ายลงกว่านี้อีกแล้ว เพลินพิษชูเสนสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
ค่ะคุณธัญมัยคุณสุทธิวัฒน์คะล่าสุดจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้มีการประเมินความเสียหายเบื้องต้นพบว่ามีผู้ได้รับความเดือดร้อนจากพายุปาบึกนะคะที่ส่งผลให้เกิดวาตภัยและอุทกภัยครอบคลุมทั้งในพื้นที่ ยี่สิบสาม อำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราชมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า ห้าแสนสามหมื่น คนค่ะในจำนวนนี้เสียชีวิต สอง คนนะคะยังไม่รวมสาธารณูปโภคทั้งระบบไฟฟ้าสะพานต่างๆนะคะที่พังเสียหายอีกจำนวนมากและยังไม่สามารถประเมินมูลค่าความเสียหายได้ทั้งหมดค่ะโดยในวันพรุ่งนี้นั้นนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ด้วยเพื่อให้กำลังใจชาวบ้านค่ะ